ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายของสังคมเมือง ผู้คนต้องดิ้นรน เผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจที่ผันผวน ต้นทุนที่สูงขึ้น และความไม่แน่นอนในอนาคต แต่ยังคงมีที่หนึ่งที่ไม่เคยทอดทิ้งชุมชน และพร้อมเป็นหลักประกันของความมั่นคงคือ
สหกรณ์การเกษตรกะทู้จำกัด ได้จดทะเบียนก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2519 ด้วยกลุ่มคนจำนวนหนึ่ง วันนั้นมิใช่เพียงการเริ่มต้นขององค์กรหนึ่ง แต่คือจุดเริ่มของความหวัง ความสามัคคี และการพึ่งพาอาศัยกันของเกษตรกรในพื้นที่ ที่ร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างสหกรณ์ขึ้นมา เพื่อเป็นหลักประกันชีวิตที่มั่นคงของชุมชน เพื่อสร้างแหล่งเงินทุนของตนเอง และเป็นที่พึ่งให้กับสมาชิกที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และอาชีพเสริมอื่นๆ
สหกรณ์การเกษตรกะทู้จำกัด ตั้งอยู่ใจกลางตำบลกะทู้จังหวัดภูเก็ต เป็นศูนย์กลางของสมาชิกและชุมชนใกล้เคียง คอยให้บริการด้านสินเชื่อ เงินฝาก การจัดหาสินค้ามาจำหน่าย และเป็นแหล่งรวมของความร่วมมือ
ภายใต้การนำของนายสุภชัย เทพชาตรี ประธานกรรมการสหกรณ์ร่วมกับคณะกรรมการผู้บริหารทุกท่าน และนางสมจิต วุฒิสุทธิเมธาวี
ผู้จัดการสหกรณ์
สหกรณ์การเกษตรกะทู้จำกัด ได้ดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่น โปร่งใส และยึดมั่นในหลักการสหกรณ์เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิก และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอย่างต่อเนื่อง
ในปีที่ผ่านมาสหกรณ์การเกษตรกะทู้จำกัด ได้เข้าโครงการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันเกษตรกร สหกรณ์เข้มแข็ง กิจกรรมย่อย การสร้างรูปแบบเพื่อเป็นแนวทางสู่การพัฒนาสหกรณ์เข้มแข็ง Strong Coop Model SCM ภายใต้การสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์เพื่อพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการองค์กร และสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน
ผลจากการเข้าร่วมโครงการทำให้สหกรณ์การเกษตรกะทู้จำกัด มีรูปแบบการดำเนินงานที่ชัดเจนยิ่งขึ้น สมาชิกเกิดความมั่นใจ และร่วมมือกันพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งสะท้อนให้เห็นจากผลการประเมินความเข้มแข็งของสหกรณ์ในปี 2567
ที่สหกรณ์สามารถรักษาระดับความเข้มแข็งในชั้นที่ 1 ด้วยคะแนน 81.67
นับเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ถึงการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ การให้บริการที่ตอบสนองความต้องการของสมาชิก และการมีส่วนร่วมที่เข้มแข็งของชุมชน
สหกรณ์จึงไม่เพียงแต่เป็นที่พึ่งด้านการเงิน แต่ยังเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิกและชุมชน ตามมาตรฐานการพัฒนาสู่สหกรณ์เข้มแข็งอย่างแท้จริง
ในฐานะที่ท่านประธานเป็นคนรุ่นใหม่ อยากสอบถาม อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้สหกรณ์การเกษตรกะทู้จำกัด สามารถยืนหยัดและก้าวต่อไปได้ ท่ามกลางความท้าทายในสังคมปัจจุบันค่ะ
ก็สำหรับผมนะครับ หัวใจสำคัญที่ทำให้สหกรณ์การเกษตรกะทู้ยืนหยัดและก้าวต่อไปได้ คือพลังของสมาชิกที่ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ เมื่อสมาชิกทุกคนนะครับมีส่วนร่วมกันอย่างจริงจังนะครับ ทั้งในด้านการตัดสินใจนะครับ การเข้าร่วมกิจกรรมที่สหกรณ์จัดขึ้นนะครับ รวมไปถึงการรักษาผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ จึงทำให้สหกรณ์การเกษตรกะทู้นะครับ มีความเข้มแข็งและก็พร้อมก้าวเดินไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ คือการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยนะครับ แม้จะอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันที่สูงมากนะครับ สหกรณ์การเกษตรกะทู้ก็ยังพัฒนานะครับ รูปแบบการทำงานและก็ต่อยอดธุรกิจ โดยนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่ทั้งหมดจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากขาดการมีส่วนร่วมของสมาชิกนะครับ ที่พร้อมเดินไปด้วยกันกับสหกรณ์เพราะสหกรณ์ไม่ได้เป็นของคณะกรรมการหรือฝ่ายจัดการนะครับ แต่เป็นของพี่น้องสมาชิกทุกคนนั่นเองครับ
สหกรณ์การเกษตรกะทู้จำกัด เพื่อนแท้ที่พร้อมก้าวไปกับสมาชิกทุกคน สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
เดินหน้าตามวิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นสหกรณ์ที่มั่นคง บริการธุรกิจด้วยความโปร่งใส และยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิก และสังคมอย่างยั่งยืน